ใครที่ตอนนี้พื้นที่ในหัวใจมีแค่คุณเพียงคนเดียวขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ ว่าคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้ จะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหนนะคะไพ่จะออกมาตรงกับพลังงานของคุณบ้างไหม5ถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก The Star พลังงานของคนราศีกุม ควีนถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน แล้วก็10ไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ พลังงานของคุณมีคนธาตุน้ำคนธาตุดินคนธาตุไฟแล้วก็ราศีกุมนะคะที่ขึ้นมา คุณเป็นคนที่เรียบง่ายนะคะ ใช้ชีวิตสบายๆชอบอยู่คนเดียวนะคะ เป็นคนที่รู้ใจตัวเองนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ทบทวนถามใจตัวเองนะคะ มีความหวังว่าคุณต้องการอะไรหรือว่าคุณรอคอยใครนะคะ เหมือนว่าคุณจะเก็บหัวใจของคุณไว้ให้ใครบางคนที่อยู่ในใจของคุณ เป็นคนที่คุณรักแล้วก็ยังลืมไม่ลงเนาะ อาจจะเป็นเรื่องราวในอดีตคนรักในอดีตหรือว่า ความสัมพันธ์ที่เพิ่งจบไปไหมยังลืมไม่ลงยังคงเสียใจนะคะ ยังคงเศร้าอยู่นะคะ แต่ว่าก็ยังอยากไปต่อ อาจจะอยากไปต่อในความรักความสัมพันธ์ที่จบไป หรือว่าอาจจะอยากไปต่อในเส้นทางของคุณก็ได้นะคะ แต่ว่าเป็นพลังงานของการไม่ยอมแพ้กันไม่ยอมถอดใจเป็นการ ไปต่อนะคะ ยังไงก็จะไปต่อ แต่ว่าจะไปต่อในเส้นทางไหน เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของเขากันบ้างนะคะ เรามาดูกันว่าเส้นทางของคุณกับเส้นทางของเขาจะเป็นเส้นทางเดียวกันไหมนะคะ ขอพลังงานของเขาหน่อยนะคะ คนที่ ตอนนี้นะคะ พื้นที่หัวใจของเขามีแค่คุณเพียงคนเดียว อัศวินถือถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก The Moon พลังงานของคนราศีมีน คิงถือถ้วย พลังงานของคนธาตุน้ำ The Magician พลังงานของคนธาตุน้ำ พลังงานของเขามีแต่คนธาตุน้ำนะคะ เป็นคนที่อบอุ่นใจเย็นใจดีนะคะ เป็นคนที่อัธยาศัยดี เป็นคนพูดเพราะภายในใจนะคะ เป็นคนที่ทบทวนถามใจตัวเองนะคะ แอบมีความวิตกกังวล มีความเหงา มีความเศร้า มีความกังวลอยู่นะคะ แล้วก็อยากแก้ไขปัญหา อยากพูดคุยปรับความเข้าใจนะคะ พลังงานของ The Magician เนาะ เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบพึ่งพาใครนะคะ อยากทำอะไรก็คือลงมือทำเอง แล้วก็ ตัวเขาเองเป็นคนที่เก่งด้านการพูดจาประสานงานการเจรจานะคะ อาจจะอยาก ปรับความเข้าใจกับคุณไหม เราก็อัศวินถือถ้วยนะคะ เป็นการเดินทางมามอบความรักก็ได้นะคะ การพัฒนาความรักที่เป็นอยู่ในตอนนี้ให้ดีขึ้นก็ได้เนาะ เพราะว่าความรักที่เป็นอยู่ของเขาในตอนนี้นะคะ ก็น่าจะเป็นความรักที่เขาก็กำลังกังวลใจหรือว่าเป็นห่วงอยู่เช่นกัน เขามีเดอะมูนขึ้นมานะคะ ยังมีความไม่ชัดไม่เคลียร์ในความรักความสัมพันธ์หรือเปล่า เรามาดูกันต่อความรู้สึกของเขาตอนนี้เป็นยังไงนะคะ ความรู้สึกของเขาตอนนี้เป็นยังไง ขอไพ่บอกที แฮงแมน มีการเว้นวรรค มีการพักใจนะคะ น่าจะเป็นพักไปกับคุณไหม อยากขอโทษนะคะ ไม่น่าจะเป็นพลังงานของคนอื่นแล้วนะคะ คนที่ทำให้คุณเสียใจแล้วก็ยังจมอยู่กับอดีต ตอนนี้เขาอยากขอโทษคุณนะคะ อยากขอโอกาสกับคุณนะคะ ตั้งหน้าตั้งตาทำงานนะคะ หรือว่าอยากทำให้ดีขึ้นไหมนะคะ ที่ทะเลาะกันที่ไม่เข้าใจกันนะคะ ยังไงอีก The Chariot นะคะ อยากเดินทางมาหา อยากติดต่อมานะคะ 5ถ้วยนะคะ เขาก็มี 5 ถ้วย คุณก็มี 5 ถ้วย ตัวเขาเองก็ยังคงจมอยู่กับความเสียใจกับเรื่องราวที่ผ่านมาเหมือนกันนะคะ อยากแก้ไข อยากเดินทางมาหา พลังงานของการอยากติดต่อมานะคะ มี 2 ใบแล้วควีนถือเหรียญ ต่างคนต่างมีควีนถือเหรียญเหมือนกันทั้งคู่นะคะ ยังคงเก็บใจไว้ให้กันอยู่ หัวใจดวงนี้ยังเป็นของคุณเพียงคนเดียว หัวใจของคุณก็ยังเป็นของเขาเพียงคนเดียวนะคะ พลังงานของเขา คนที่ตอนนี้พื้นที่หัวใจของเขามีแค่คุณเพียงคนเดียว ก็น่าจะเป็นคนที่อยู่ในใจของคุณ คนที่คุณเองก็เก็บหัวใจไว้ให้เขานะคะ เขายังคงรู้สึกกับคุณเหมือนเดิม แล้วก็รู้สึกเหมือนกันกับคุณด้วยนะคะ ยังคงจมอยู่กับเรื่องราวในอดีต ยังไม่ move on ไปไหน ชีวิตมีแต่การทำงานนะคะ เรื่องราวที่ไม่เข้าใจกันในครั้งก่อนที่ทะเลาะกัน ตัวเขาเองก็เสียใจไม่ต่างกันนะคะ อยากแก้ไขด้วยนะคะ พลังงานของคุณก็อยากไปต่อเนาะ น่าจะเป็นการอยากไปต่อกับคนเดิม คุณก็น่าจะอยากแก้ไขอยู่ แล้วก็พลังงานของ The Star การมีความหวัง คุณก็เชื่อมั่นในตัวคุณเองว่ารักครั้งนี้ถึงแม้ว่ามันจะพบเจอปัญหา พบเจออุปสรรค แต่ว่ายังไงความรักนะคะ ความรักที่คุณทั้งสองคนมีให้กันจะนำพาให้คุณทั้งสองคนสามารถฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคนี้ไปได้ แล้วก็จะกลับมาเข้าใจกันเหมือนเดิมนะคะ พลังงานของตัวเขาเองก็อยากแก้ไขปัญหาอยู่แล้ว อยากติดต่อมานะคะ ยังคงมีความคิดถึง ยังคงอยากขอโทษ ยังอยากขอโอกาสกับคุณนะคะ ยังไม่ไปไหน หัวใจยังคงเป็นของคุณอยู่ เป็นแค่การเว้นวรรค เป็นการพักใจเพื่อให้รู้ใจตัวเองนะคะ ตอนนี้ก็ รู้ใจตัวเองแล้วนะคะ อยากแก้ไขปัญหา อยากเดินทางมาหามามอบความรัก มาพูดคุยปรับความเข้าใจมาเห็นหน้ากันนะคะ มาขอโทษมาขอโอกาสกันอีกครั้ง แล้วก็มอบหัวใจที่เก็บไว้ให้กันและกันนั่นเองนะคะ นี่ก็คือพลังงานของเขาคนที่ในหัวใจยังคงมีคุณเพียงคนเดียวนะคะ ก็เป็นเจ้าของหัวใจของคุณ แล้วคุณก็เป็นเจ้าของหัวใจของเขานั่นเองนะคะ